สวัสดีค่ะ ลูกอ๊อดฟาร์มกบค่ะ วันนี้เราจะมาดูมะนาวที่เราปลูกไว้ เอ่อ เพื่อได้ใช้ได้กินนะคะ มะนาวของเราปลูก สามสี่ ต้นนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ มะนาวแล้วไหมคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นมะนาว มะนาว มะนาวแบบไหนนะคะ เป็นมะนาว ตัวนี้จะเป็นต้น ต้นเล็กที่สุด เพราะว่าจะ จะไม่ จะยังไม่ค่อยออกดอกแล้วก็ออกผลเท่าไหร่ ส่วนต้นนี้คือจะเป็นต้น ต้น ต้นใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ เห็นไหมคะ กำลังออกดอกแล้วก็กำลัง เอ่อ ให้ผลผลิตนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ลูกดกไหมคะ เห็นไหมคะ จะปลูกไว้ เอ่อ ไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยแล้วก็ไม่ค่อยได้รดน้ำนะคะ ลูกดกไหมคะ ลูกดกไหมคะ เนี่ยค่ะ ต้นนี้จะโต โตขึ้นมาหน่อยนะคะ มีไม่แน่ใจว่าเป็นมะนาวแป้นพิจิตรหรือว่าแป้นอะไรนะคะ เห็นไหมคะ คือมัน มันน่าจะ มันอยู่น่าจะใกล้ๆ เอ่อ บ่อกบด้วยมั้งคะ เวลาชำระล้างแล้วทีนี้นะ เอ่อ รากมันอาจจะไปถึงนี้นะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ แต่เราก็ปลูก เอ่อ ปลูกพอ พอได้กินนะคะ ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะคะ จะมาดูอีกต้น อันนี้เป็นใบเตยนะคะ เห็นไหม อันนี้เป็น จะเป็นต้นเล็กลงมาหน่อยนิดนึง เห็นไหม อันนี้ก็มี มี อันนี้ก็กำลังเล็กๆอยู่เลย นี่ค่ะ เห็นไหม อันนี้จะเป็นต้นที่สาม ตอนที่มันเป็นดอกก็ก็จะมี อันนี้เป็นต้นที่สาม ตัวนี้มันก็จะใกล้ๆบ่อกบ ก็คือจะปลูกใกล้ๆกันนี่แหละ อันนี้เป็นต้นที่สี่ กำลังออกดอกก็มี ส่วนตัวนี้จะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ จะเป็นจะปลูกก่อนเพื่อนแต่ไม่รู้ว่า ทำไมถึงไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ เพราะว่าเพื่อนๆเขาโตหมดแล้ว เนี่ย มันกำลังจะออกดอก เห็นไหมคะ แต่มันก็ไม่ได้ดกมากนะคะ สำหรับตัวนี้ก็กำลังจะ ออกดอกนะคะ กำลังจะเป็นดอกค่ะ เห็นไหมคะ นี่กำลังจะเป็นดอกนะคะ เพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ก็ลอง ปลูกไว้เผื่อกินดูนะคะ ตอนนี้ก็ปลูกไว้เผื่อกินนะคะ แต่ปลูกเผื่อไว้ว่ามันตายตอนนั้น สามสี่ ต้นนะคะ ก็เลยปลูกเผื่อไว้นะคะ พอ พอมันติดมันก็เลยติดทั้งสี่ต้น สี่ต้น ห้าต้นเนี่ยค่ะ มันก็เลยเยอะเนาะ เห็นไหมคะ การรดน้ำก็จะมีแค่ น่าจะเป็นเกี่ยวกับ น้ำหัวอาหารเวลาเราปล่อยออกมาแล้ว หรือว่ารากมันไป ไปถึงอะไรเงี้ย มันก็จะได้กิน เอ่อ มันก็จะเป็นปุ๋ยไปในตัวนะคะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ แค่ เอ่อ มาให้ดูว่ามะนาว นะคะ ไม่ได้ใส่กระถาง แต่มันเป็นฤดูร้อนนะคะ ก็คือซึ่งมัน มัน เอ่อ มันให้ดอกออกผลดีนะคะ นี่ค่ะ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ